สวัสดีค่ะ ดาวตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอิตาลีเปิดใจหลังเอาชนะทีมชาติไทยในศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบ กันยายน หกหก สำหรับความเคลื่อนไหวในศึกวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนัดล่าสุด วอลเลย์บอลหญิงพ่ายแพ้ทีมชาติอิตาลี สามต่อหนึ่ง เซต ทั้งนี้จากความพ่ายแพ้ดังกล่าวทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยคะแนนสะสม อันดับโลกลดลง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง มี สองศูนย์ศูนย์จุดศูนย์สอง คะแนน รั้งอันดับ สิบสี่ ของโลกเช่นเดิม หลังจบเกม เอคาเทรินา อันโตรโปวาเปิดใจว่า ฉันไม่รู้ว่าตัวเองทำแต้มได้มากขนาดนั้น จนกระทั่งฉันออกจากสนาม ฉันมีความสุขกับผลงานของตัวเอง และมีความสุขกับชัยชนะของทีม เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่าย ฉันตื่นเต้นมากที่ได้เล่นกับทีมไทยเป็นครั้งแรก หลังจากดูพวกเขาหลายครั้ง และฉันรู้ว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีจริงๆ มันยอดเยี่ยมมากที่เราชนะ สามต่อหนึ่ง เซต ขอบคุณมุมข่าวค่ะ